มรสุมชีวิตดีเจแมน ดีเจแมนก้มกราบเท้าแม่ เราจะผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีมรสุมชีวิตเข้ามาเยอะมากสำหรับดีเจแมนและใบเตยสุทธิวรรณซึ่งก็มีแฟนคลับหลายคนที่พยายามส่งกำลังใจให้กันตลอดผ่านทางอินสตาแกรมและช่องทางอื่นๆ โดยล่าสุดดีเจแมนได้ออกมาโพสต์ภาพกราบเท้าคุณแม่เนื่องในวันเกิดพร้อมระบุข้อความว่า SBD ครับแม่ผมขอให้วันเกิดปีนี้แม่มีสุขภาพแข็งแรงและอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ผมและครอบครัวเป็นนานๆ ครอบครัวเราจะผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปได้ ผมจะเข้มแข็ง และเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอย่างที่แม่สอนผมเสมอ รักแม่ครับ แอดพิมพ์แข กุญชร สำหรับดีเจแมนและใบเตยสุทธิวรรณ ซึ่งก็มีแฟนคลับหลายคนที่พยายามส่งกำลังใจให้กันตลอดผ่านทางอินสตาแกรมและช่องทางอื่นๆ โดยล่าสุดดีเจแมนได้ออกมาโพสต์ภาพกราบเท้าคุณแม่เนื่องในวันเกิดพร้อมระบุข้อความว่า SBD ครับแม่ผมขอให้วันเกิดปีนี้แม่มีสุขภาพแข็งแรงและอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ผมและครอบครัวไปนานๆ ครอบครัวเราจะผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปได้ ผมจะเข้มแข็งและเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอย่างที่แม่สอนผมเสมอ รักแม่ครับ แอดพิมพ์แข กุญชร